ครับยาลาเรายังเหลือเยอะนะครับ ท่านคิดถึง เนาะ ถูกต้อง
ไปขวางเพิ่นมาพี่เพิ่นเล่นงานออกมาข้างนอก เด็กเพิ่นนี่ถือกเอาอยู่ข้างนอก
สวัสดีทุกท่านครับ
อย่าไปนั่งสวนเพิ่นเอาพี่เอาพี่เอาพี่ เพิ่นเล่นงานเพิ่นเล่นงาน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เออพี่ก็เด็ก ทางเพิ่นจะไปใกล้เพิ่น เพิ่นเล่นงาน
สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ก็บรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้อง จาก เวทีทำการแสดงครับมื้อแลง วัดกุดบ้านกุดชุมแสงนะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับโอ้ลานปูน อย่างงามเลยครับพี่น้อง ลานปูนอย่างดีเลยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนี้สาดเต็มเดิ่นวัดแล้วครับเดี๋ยวไปถาม สิพาพี่น้องไปถามเบิ่งนะครับว่า เพิ่นคือปูสาดไว้แท้ซะนี่ <laughs> โอ้ สวัสดีทุกท่านนะครับ แม่ขึ้นมาปูไว้เลย
โอ้ยแม่ญาติบ่ได้นั่ง
บ่แม่มาเบิ่งผู้ใด
แม่มาเบิ่งหลายอยู่
แม่เป็น FC ผู้ใดบ่
ฮะ
แม่มักผู้ใดบ่
โอ้ยบ่ทันได้รู้ดอกลูก
บ่
แม่สิไปเบิ่งหนองหอยแม่ค่อยสิคืนมา
บ่ครับ ไปเบิ่งอยู่ไสก่อน
หนองหอย
อันบอยสีชัยนั่นบ่
จ้า
โอ้ จองไว้ก่อนบ่
เต้นพูดแม่สิมาเบิ่งหมอลำพี่
ครับอย่าลืมมาเบิ่งคำผุนหลายๆเด้อมื้อแลงปูสาดหลายเนาะนี่เนาะ
จ้าผู้หลายพี่น้องมาจะใต้กัน
บอยสีชัยอันอยู่ใกล้ๆเฮานี่บ่
จ้าบ้านหนองหอยใกล้ๆ
โอ
ตำบ้ลเดียวกันจ้ะ
ครับผม
โอ้ย
ตอนนี้สาดเต็มเลื่อนวัดแล้วครับ เวทีบ่ทันตั้งอยู่ แต่ว่าสาดเต็มแล้วครับตอนนี้
ด้านในส่วน ทีมงานของ
สาดเต็มเดินวัดแล้วครับนี่เวทีบ่ทันตั้งอยู่ครับตอนนี้กำลังเอาเหล็กลงนะครับแต่ว่าสาดเต็มเดินวัดแล้ว นะครับเรียนเชิญเลยนะครับวัด กุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง ฝากมาเป็นกำลังใจน้ำแน่กันแล้วกันนะครับ
ดูให้ชัด
แต่ว่าอยู่ข้างๆกันนี่มีหมอลำประมาณ4 กิโลครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับถามเขาเจ้าเบิ่งเมื่อกี้นะครับ แม่คือว่าปูไว้แท้
จิตอาสาเราอาจจะตาลาย มืดหน้าตาลายบ้างเพราะตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้หยุดหย่อนครับไม่มีการพัก
แฟนคลับคำผุนบ่ครับนี่
มาตั้งแต่ตั้งเวที
บ้านตั้งเวทีอยู่ มันพามาปู
หิวข้าวก็กินกับหน้างานเลย
มาหมดได้แล้วว่า
<laughs> ตอนนี้พามาเบิ่งครับนี่สาดเต็มเดิ่นวัดแล้วนี่ตอนนี้ แม่ขึ้นมาปูไว้แท้ครับ ขึ้นมาปูไว้แท้
ย่านไม่ได้นั่งนา
บ่
จ้าย่านไม่ได้นั่งนา
บ่
จ้า
มาเบิ่งผู้ใดมื้อแลง
มาเบิ่งอัน
เป็น FC ไผบ่เป็น FC ไผ
ข่อยน่ะเบิ่งปีนั้นข่อยก็ว่าเบิ่งสิได้เอาดูเด้อ
บ่เป็น FC ผู้ใดบ่ในวงนี่
บ่ได้เป็น FC ผู้ใดจ้าแต่ก็ติดตามตลอดอย่างก็หมอลำหนึ่งนะ
บ่โอ้ แล้วลำมวนเนี่ยบ่แล้วลำมวนเนี่ยบ่ โอ้
ประจำ
บ่ครับ โอ้
ผู้ใดละบ้าน
ของใหญ่
นางเอกจูนครับน้องจูนครับ
พัดลมบ้างจักรยานบ้าง
แมนครับ
หญ้าบ้าง
แมนครับ ผมไลฟ์สดอยู่แม่ ผมไลฟ์สดอยู่
ถ้าข่าวว่าบ้านนาที่ใหญ่ครับได้ไปนะ
บ่ทันแล้วครับเพราะไลฟ์สดแล้วครับ FC พระเอกหนึ่งบ่แม่น
ประจำเด้
ครับ โอ้ เตรียมสาดเตรียมเริ่มวัดแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ มา FC พระเอกหนึ่งว่าสันว่า สาดเตรียมเดินวัดแล้วครับตอนนี้
ผู้สาดค่ะ
แม่มาเบิ่งผู้ใดมาแรง
เบิ่งพระเอกหมอลำค่ะมากหลาย
มาไผมาไผเอามาไผเอาพระเอกหมอลำผู้ซื้อว่างไหน
ในสุดเลย
ฮะ
ที่มาใหม่
อยู่แล้วเนาะ ครับผม
เดินในเลยนะครับ
ก็ได้เป็นหวัดครับผมบ่ค่อยสบายปานใดนะครับ สำหรับ FC พระเอกหนึ่งครับตอนนี้สาดเต็มเดิ่นวัดเบิดแล้วครับตอนนี้
กรรมการให้กรรม
เรียนเชิญครับพี่น้องผู้ใดว่า มาใกล้ๆมาให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับ ตอนนี้ โอ้ตายตายตายสาดมาหลายเถอะเนาะคุณอ่ะ ว่าท่านตั้งเวทีอยู่ครับ แต่ว่าสาดเต็มเดิ่นวัดแล้วนะครับ
ทำงานด้วยความ
คิดว่าน่าจะอัญญะอีกแล้วมาแรกครับผม
สุจริตครับยุติธรรมนะครับ ไม่มีซ้ายไม่มีขวา ตรง ตรงไปตรงมา
งานฟรีครับผมงานฟรีครับโอ้งานฟรีจ้า
ใสนะครับไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง
แม่ใส่สาดแม่ จองเราบ่
ทำงานเป็นทีมนะครับเราทำงานเป็น
บ่มาเบิ่งผู้ใดนี่
หาไม่เห็นก็ช่วยกันถามกันว่า
ครับ
ไง
โอ้ตอนนี้สาดเตรียมเดินวัดครับพี่น้องตอนนี้
ไม่เห็นจริงๆก็ถาม
อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆครับที่งานคำผุนร่วมมิตรนะครับเต้ยโสใต้สอดแจ้งครับพี่น้องมือแรง งานฟรีนะครับผม
ได้ทุกอย่างนะ ประสบการณ์ ครบถ้วนนะ
ถ้ามาเบิง โอ้ยแดดกระห้อนครับตอนนี้
เรามีอะไรแก้
ทีมงานเพิ่งฮอด
ถ้ามี
หน้างานนะครับกำลังติดตั้งเวทีอยู่นะครับผม
ไม่โยนให้ใคร
แต่ว่าสาดเต็มเดิ่นวัดเบิดแล้วครับตอนนี้
ขอบคุณทีมงานทุกท่าน
ผู้ใดบ่ทันมา ไอ้ฟ้าวมาเด้อครับเด้อ บักลาบักลา บักลามาปูสาดบ่ปูสาดให้แม่บ่
ขอบคุณ
บ่
ครับท่านผู้ช่วยสุดอิน
เนี่ยตอนนี้สาดเต็มเดิ่นวัดเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ท่านมาช่วยฟรีนะครับไม่ได้เอาตังค์นะครับ ท่านมาช่วยฟรี
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผมมื้อแลงเรียนเชิญพี่น้อง
ค่าแรงก็ไม่เอานะครับ
ทุกคนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ
เอาเฉพาะ ค่าเรา นะครับ
ตอนนี้โอ้แดดร้อนแห้งครับตอนนี้สาดเต็มเดิ่นวัดเบิดแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ ถ้า
เวทีบ่ทันลงอยู่นะครับแต่ว่าสาดเต็มแล้วนะครับผมตอนนี้
เปล่านะครับ
ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศสดๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อแลงผมคิดว่า
ได้กระต้านะครับกระต้า ได้ของได้ของ
น่าจะเต็มทุกหม่อง
กับพื้นกระรุ่นนะครับ
ของบ้าน
ครับ
กุดชุมแสงแน่นอนนะครับ
ไปน้อยไปแง่นะครับตัว
เพราะคนหลายครับเพิ่นว่าบ้านบักใหญ่ครับ
ฝีมือแรงงานของ ผู้เฒ่าบ้านเขาผู้เฒ่าแก่บ้านเขาที่ประเทศกันนะครับไม่ใช่ของโรงงานนะครับ ถ้าของโรงงานออกจากโรงงานมันจะเสมอกันเท่ากันนะครับ อันนี้ ถนัดไทยถนัดมัน
แม่คือว่าปูไว้แท้
แต่ก็สวยครับสวยทุกใบ
บ่
อันนี้สีไล่นะครับ
แม่
ฝีมือผู้เฒ่าบ้านเขาก็ธรรมดานะครับ
มาเบิ่งผู้ใดนี่มาเบิ่งผู้ใดนี่
เอาก็มาเบิ่งผู้จ้างมานี่แหละ
อ้าวบ่แม่
ฝีมือท่านพลเอกจันทีครับแต่ธรรมดากันเขาสารกระตาได้หลายด้วยอยู่
มักผู้ใดในวงนี่คำผุนนี่แหม พระเอกเราชื่อว่างไหน พระเอกเราชื่อว่างไหนเอาหันว่าพระเอกเนี่ยเอา
ไปถามงูพูดมา
ครับเดินในเลยนะครับเดินในซื้อบัตรซื้อตั๋ว แล้วใครมาล้วงไหนะครับ
ตอนนี้สาดเต็มเลือนวัดแล้วครับแม่เราอายกล้องครับ
บางคนล้วงไป 3-4 ครั้งแล้วผมดูเนี่ย
เราว่าเราอายกล้องก็เลยบ่ให้หาเรานะครับ
ได้กระตาไปหลายหน่วยแล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ แม่คือว่าปูสาดบัดนี้
ยังไง
บ่ คือว่านั่งแถวนี้
อยากให้
แม่ตู้บ่
อันนี้ส่วนตัว
บ้านใหญ่อยู่ครับนี่
ไง
บ้านใหญ่อยู่บ่
บ้านอื่นก็สิมา
1,500
บ้านอื่นก็สิมาหลาย
สวัสดีทุกท่านนะครับ มวลจ้าครับผมสวัสดีจ้าปูสาดเร็วอีหลีครับตอนนี้เวทีวันตั้งอยู่ครับนี่ ทีมงานของแต่ฮอนเมื่อกี้นะครับ
3 โมง
แต่ว่าสาดเต็มแล้วผมแบบ
แรง 5 นาฬิกา
ยอมกระโจน
เตรียมตัว
สวัสดีทุกท่านครับ นี่ผู้สาว ผู้เฒ่าโอ้มาปูสาดเต็มเวียนครับเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆอำเภอหนองบัวแดงนะครับ
เอาก้อนหิน เอาก้อนหินออก
โอ้คุณหมอได้ยัง
เอาก้อนหินออกก่อนนะครับรถมันถอยบ่ได้ครับรถมันเคี่ยงรถไหมครับ
สีชมพูสีสวยๆ ขอบคุณครับคุณหมอครับ เอาไหมเอาไหมมือนะเอาอีกเด้อ ยังไหนอยู่
มาปูสาดละบ่ไอ้
โอ้
ปูแล้ว
ปูก้อนหมูเลยบ่เจ้ามาเบิ่งผู้ใดมาแรง
ฮะ
เจ้าเป็น FC ผู้ใด
มาปูไว้ให้แม่
บ่ นึกว่าเจ้าเป็น FC ผู้ใด
ผมก็ทะลุจ้า
มาโว้จ้าบ่เอาซั่นน่ะ
ผมจะมาเบิ่งนี่แหละ
บ่ครับครับโอ้ครับผมเล่นเชิญให้ผมเลยเอาผมเล่นเชิญให้ผมเลย
มาเด้ออยู่บ้านขุนแสงมาเบิ่งหมอลำ
บ้านใหญ่อยู่บ่
ครับ
บ้านใหญ่บ่
บ้านใหญ่ครับ
โอ้ครับผมสอดแจ้งเนาะ
ครับ
ครับไปครับขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้สาดเต็มเบิดแล้วนะครับพี่น้องสาดเต็มทุกหม่องแล้วหนาเวทีนะครับผู้ใดบ่มากนี่พลาดแล้วหนาเวทีตอนนี้นะครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังไหนช่วง ค่ำๆเดี๋ยวสิมาไล่สดให้เบิ่งอีกรอบนะครับเพราะว่าตอนนี้แดดแห้งนะครับพี่น้องครับ มาตั้งเวที เร็วมากนะครับ